เงินโอนทองส่งช่วยกันจัดการไอ้รถ <laughs> สมัยนั้นนะนะ เท่า
อ๋ออีแบนอีแบนกับไอโซอี้เป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยจูบปากกัน
เท่าที่พวกหญิงทำตาม ถูกต้องเป็นเป็นผู้ร่วมวางแผนไม่ใช่เพื่อนเลยแหละเป็นคนวางแผนเป็น step เป็น step เลยจัดเป็นฉากเป็นฉาก
ไอ้ตอนนี้เขาว่าไงแล้วป้าหนิงเนี่ยตะกี้คุยกันนะเขาบอกว่าเขาต้องการให้พวกทหารตำรวจไปจัดการกับไอ้เนี่ยใครนะไอ้เฮียเนี่ยอีอีอี อีเพน กับอะไรนะ
แล้วแล้วถามหน่อยสิ
อีเพนกับอีเฟิร์น
เออแล้วถามหน่อยระหว่างระหว่างคนพวกเนี้ยเอาตำรวจทหารไปจัดการเฮ้ยถ้ามึงเกลียดเขาขนาดนั้นมึงจ้างมือปืนไปยิงทิ้งมันไม่ง่ายกว่าเหรอวะ
ใช่
กูถามจริง
แม่งคือมันไม่มีเหตุผลนี่มันบาปมันบาป
ไม่มีพี่มันมันมัน stupid อะพี่
มันบาปบาปมากเลยเนี่ยเนี่ย
เออเฮ้ยมึงขนาดนั้นมึงมึงมึงขนาดนั้นมึงจ้างมือปืนไปยิงแม่งกระบาลเลยอีหนิงเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาที่อยู่ให้มึงเอาปืนมาเลยกู
นะตอนนี้โอ้ยแม่งบอกว่าห้ามติดต่อนู่นติดต่อเนี่ยเดี๋ยวกูแม่ง เดี๋ยวกูเตะทิ้งมึงออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เหมือนเคนนี่เนี่ย
เออ มึงมึงเอาเอาเรื่องเรื่องเหตุผลมาคุยไม่ได้เหรอวะคือเอาจริงๆถ้ามึงเกลียดกูเอามึงเกลียดกูแล้วมึงอ้างพี่ต้นอย่างเงี้ยเป็นเพราะมึงเป็นเพราะอีหนิงไปไปพูดเรื่องพี่ต้นแล้วคือมันไม่ไม่ใช่เหตุผลน่ะพี่ต้นมันเหตุผลไม่เพียงพอที่จะมามาเอาชื่อ
พี่ก็บอกว่าอย่าไปปรับปังคนอื่นมึงมีหลักฐานหรือเปล่าอย่าไปปรับปังเขา ไอการกดลงกดไลค์มันไม่ใช่เป็น indication ว่าเขา เขาเกลียด
พี่บางทีนะ
พี่ก็พี่ก็
ขนาดบางทีอีสลิมมันโพสต์หนิงยังกดเพราะถ้าหนิงชอบหนิงก็กดไลค์นะ
เออก็กดไลค์เท่านั้นเองไม่มีอะไร
คือไอการกดไลค์มันอยู่ที่ว่าเออคือมันโพสต์เรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับเรานะเออมันคือแต่แต่ของทั้งนี้ทั้งนั้นนะพี่ต้น
โอ้ย
เราไม่สามารถจะไปห้ามคนให้เขาไม่ชอบใครได้หรือไม่กด
เออเฮียนี่ตายห่า
นี่มัน อันนี้มันยี่ห้อเดียวกับไอ้บอส
แม่งจะว่าแม่งเป็นเป็นเป็นเด็กมันก็ไม่ใช่เด็กเนี่ยเดี๋ยวดิ
เออ
เออจะว่าแต่ว่าโอ้ยเขายังเด็กอยู่ แล้วตอนนี้ดูแล้วก็เขาก็ไม่ใช่ว่าอายุน้อยๆสมัยไหร่ โอ้ยตายมันจะทำไงปะหนิง
เออ เออ ก็จะทำไงล่ะก็
หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งบอกมึงกลับไปอังกฤษดีกว่าวะ
ไม่รู้แหละพี่ต้นมันเสียขบวนการไปแล้วตอนนี้เด็ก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 ที่โดนกันก็แต่หนิงนะหนิงสู้ไม่ถอยแล้วหนิงจะโดนอะไรก็ช่างคือใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเพราะหนิงไม่ fucking care หรอก stupid นะถ้ามึงเกลียดกูได้ขนาดจะเอากูเข้าคุกกูซื้อปืนให้มึงเลยดีกว่าเอาชัวร์ๆแฟร์ๆเลยเพราะหนิงคบนี่หนิงให้